ได้เนี่ย ลองดู โอ้ ไม่เมียวเลยเธอ ได้ แค่นี้เอง
ไม่ไหวแล้ว
จะไปไหนอะ สวัสดีหรือยังเนี่ย วันนี้สวัสดีหรือยัง <laughs> สวัสดีครับ นะแม่ ชื่ออะไรครับ ไหน ไหน
สวัสดีค่ะ มาพบกับญาญ่าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะญาญ่าก็มาอยู่ที่ไร่ มาช่วยแม่ถอนขึ้นฉ่ายเหมือนเดิมนะคะ ถอนไม่หมดสักทีเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะญาญ่าก็มากับพ่อแม่แล้วก็ไอ้ลูกลิงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไอ้ลูกลิงหลับอยู่นะคะ มาถึงก็หลับเลยนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วค่ะ พวกเราก็กินข้าวมาจากบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ญาญ่าก็คงจะไม่กินอะไรแล้วนะคะ หวังว่าอย่างนั้นนะคะ หวังว่าจะไม่กินอะไรแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ค่ะแม่ก็ไปถอนผักแล้วนะคะ ส่วนพ่อก็ขึ้นไปดูวัวของพ่อนะคะ แต่ว่าฝนตก จะไปเลยดีไหมนะ หรือว่าจะนอนก่อน ฝนตกหนักแล้วนะคะ ฝนตกหนักเลยค่ะทุกคน ฝนตกอย่างนี้นี่จะได้ถอนผักไหมเนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะ ไอ้ลูกลิงนอนหลับปุ๋ยเลยนะคะ ยิ่งฝนตกลมเย็นๆด้วยนี่นอนไม่สนใจอะไรเลยนะคะ ฝนตกหนักเลยค่ะทุกคน ญาญ่าต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะคะ ค่อยไปช่วยแม่ถอนขึ้นฉ่ายนะคะ มีหลายคนสงสัยนะคะว่า ที่ญาญ่าใส่แว่นเนี่ยเป็นแว่นสายตาหรือว่าเป็นแว่นกันแดดนะคะ ญาญ่าต้องบอกเลยว่า แว่นอันนี้คือแว่นสายตานะคะ ญาญ่าสายตาสั้นนะคะ ก็เลยต้องใส่แว่นนะคะ แต่ว่าเป็นแว่นที่เปลี่ยนสีนะคะ เวลาออกแดดนะคะ มันก็จะเหมือนแว่นกันแดดเวลาที่เจอแดดร้อนๆนะคะ มันก็จะเปลี่ยนสีค่ะ ก็เลย บางทีที่ญาญ่าเดินออกแดดก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะคะ หลายคนก็อาจจะคิดว่าญาญ่าใส่แว่นกันแดดหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเป็นแว่นสายตานะคะทุกคน ตอนนี้ไอลิงก็ยังไม่ตื่นนะคะ แต่ว่าฝนหยุดแล้วค่ะ เดี๋ยวญาญ่าจะไปช่วยแม่ถอนขึ้นฉ่ายแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูไอลิงเป็นพักๆนะคะ เพราะว่าไร่อยู่แค่ตรงนี้เองนะคะ ไอลิงร้องไห้ก็ได้ยินนะคะ อยู่แค่ข้างล่างนี้นิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวญาญ่าขอตัวไปช่วยแม่ถอนผักก่อนเลยแล้วกันนะคะ อู้มาสักพักแล้วค่ะ <laughs> ได้เวลาไปทำงานแล้วค่ะ ได้เวลาไปลงสนามจริงแล้วนะคะ แม่บอกว่าแอบมาอู้ตลอดเลยนะคะ แอบมากินตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเดินไปหาแม่กันนะคะ อู้นานแล้วค่ะ แม่น่าจะถอนเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ทางลื่นมากเลยค่ะ นู่นนะคะรถ วันนี้ญาญ่านั่งรถยนต์มากับพ่อแม่นะคะ วันนี้ไม่ได้ขี่มอไซค์มา วันนี้มาพร้อมกับพ่อแม่ค่ะ แม่นะคะ แม่ถอนอยู่ข้างล่างนู่น อันนี้จริงๆก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคน แต่ก็ยังไม่หมดสักทีนะคะ ถอนประมาณรอบสองรอบก็น่าจะหมดแล้วนะคะ เมื่อกี้ฝนยังตกอยู่เลยนะคะ ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย อะไร
ดาว
เดาเดาเดา เดาเดาเดา เดี๋ยวยาจัดการให้ สวัสดีให้กล้องยัง หือ สวัสดียัง
จะกินอะไรอีก
กินขนมอีก
กินขนมอีก เดี๋ยวค่อยไปเอาเนาะ นี่นะคะไอ้เจ้าลิงน้อยเพิ่งจะตื่นนะคะ ก็เลยมึนๆอยู่นะคะ สวัสดีหรือยังเนี่ย วันนี้สวัสดีหรือยัง <laughs> สวัสดีครับนะแม่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อะไรครับ
ชื่อวรวุฒิครับ
วรวุฒิครับ
วรวุฒิไปโรงเรียนหรือยัง
ไม่ไปโรงเรียน
ทำไมไม่ไปอ่ะ ทำไมไม่ไปโรงเรียนอะ
ไล่ตรงนี้
จะไปไล่ จะไม่ไปโรงเรียนละ <laughs> โรงเรียนจะได้มีเพื่อนเยอะๆไง ไปโรงเรียนเพื่อนเยอะๆนะ
ไม่
ไม่ ไหน ไหน อะไรลูก ไม่ไหวแล้วเหรอ รอแป๊บนึงได้ไหม แป๊บเดียวได้ไหม แป๊บเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ได้ รอแป๊บเดียว
ไม่
แป๊บเดียว
ไม่
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย
ไม่
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย แป๊บเดียวไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
พี่หนูจะไปไหนอ่ะ หืม จะไปไหน ไม่ไหวเลยเหรอ ไม่ไหวเลย
ฮะ
ไหว
ไม่ไหว
ไหว
ไม่ไหว
แป๊บเดียว ได้ไหมล่ะ แป๊บเดียวได้ไหมล่ะ หืม แป๊บเดียวได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
แป๊บเดียว
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้ ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วไง
ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ไปไหนอะเฮ้ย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 
ไม่ไหวแล้ว
จะไปไหนอะ เอาเก้าอี้เหรอ พูดสิเอาไหม
เอา
เออแค่นั้นแหละ อ่ะรับไป นั่งได้ ไม่นั่งเดี๋ยวปวดขานะปวดนี่ยาจะทำงานเสร็จนะยาทำให้นั่งดีๆจบไป ทำดีๆจะได้ไม่ล้มนี่ เมื่อกี้ยังนั่งได้เลยเนี่ย
ไม่ได้
ได้เนี่ยลองดูโอ้มันเดียวเลยเจ๊ ได้แค่นี้เอง
ไม่เธอ
ไม่เดียวเลยเจ๊
ปวดท้อง ปวดท้อง ไม่นั่งแล้ว
ล้มนะล้มนะ จะไปไหนอีกล่ะ ไปไหนอีก ไอลิงหิวแล้วนะคะ ใช้พลังงานไปเยอะอร่อยไหม เยี่ยม กินข้าวไปก่อนนะอย่าไปยกผักเดี๋ยวมานะ ยกผักแป๊บเดียว แต่การเย้าแต่อู้หนูจะเช้าแช่ แต่การเย้าจะเช้าแช่
นั่นยกำลังมา
แล้วหนูกินข้าวเสร็จปุ๊บยังยามาปั๊บเลย
นั่นยกำลังมา
กินข้าวหมดเอามาม่าให้กินใหม่นะ โอเค
ยังไม่หมดแล้ว
เดี๋ยวมากำลังมานะ อิ่มยัง
ยัง
ยังเหรอ กินข้าวอีกไหม
ไม่กินแล้ว
แล้วจะกินอะไรล่ะ ไม่กินข้าวแล้วจะกินอะไร กินข้าวด้วยสิ ตักข้าวกินด้วย กินข้าวด้วย ข้าวจะหมดแล้วเนี่ย แต่เราบอกกันให้ไปเจเนาะ กินข้าวน้ำแม่นะ กินข้าวน้ำแม่ กินข้าวด้วย โอ้ นมมันถูนตั้งแต่ จะเคยหน่อยนะ นี่หนีที่มันนอนตัวนอนตัวเอ๋เลยนะ เออ ป้าปู ป้าปูจะนี่หนีนะ ทิ้งเลยลูก เอามาให้ค่ะ เปรี้ยวไปเจียนะ พออยู่รู้เปรี้ยวไปเจียนะ ยาวรู้เลยเหรอ
ปังกำลังมา
เดี๋ยวปังกำลังมา เปรี้ยวไปเจียนะ ไปไหม เออ
ปังกำลังมา
ปังกำลังมา หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใส แต่ก็ครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกลงมาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะก็ถอนผักกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เต็มหลังรถเลยค่ะ เดี๋ยวก็เตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดที่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีที่แพ็คใส่ถุงเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือพร้อมขายเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าไอลิงอยู่ไหน นี่ไอลิงนั่งอยู่กับพ่อ ไอลิงทำอะไร
พ่ออยู่นี่
พ่ออยู่นี่ อันนี้คือคุณปู่ ปู่
ปู่
ปู่ ปู่ <laughs> เขาเลยจื้อจังมัวครับ ปู่ ปู่ก็ไกลตั้งเหรอ
<laughs>
นี่นะคะ เด็กดื้ออยู่กับปู่ เล่นอยู่กับปู่นะคะ ส่วนแม่ก็ตามมาทีหลังนะคะ ถอนผักอยู่ข้างล่างนู่น กำลังตามมานะคะ
แล้วพ่ออยู่ไหน
เอาแล้วนะพ่ออยู่ไหนล่ะ หืม แล้วพ่ออยู่ไหนอะ
แล้วพ่ออยู่บ้าน
พ่ออยู่บ้านเหรอ แล้วหนูมากับใคร
หนูมากับยายป้าง
มากับยายป้างเหรอ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ และตอนนี้แม่ก็กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวแล้วก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะ น้องหมูทำอะไรอะ่ะ กินอะไรอยู่นะ มีของกินแล้วไม่สนใจแล้วนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ค่ะ ญาญ่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ น้องวู วู ไม่สนใจอะไรแล้วนะคะ